ก่อนจะไปดูอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้กับคลิปวิดีโอและช่องของเราด้วยนี่คือน้องผู้โชคดีที่ตอบคำถามโดนใจในคลิปวิดีโอที่แล้วยินดีด้วยนะครับใครอยากจะมาอยู่บนหน้าจอฟังคำถามในคลิปนี้ให้ดีนอนมัสคอตมาแล้วคำถามที่นอนมัสคอตถามก็คือคนดูชอบกินอาหารอะไรดูเหมือนว่าช่วงนี้น้องจะถามเกี่ยวกับอาหารบ่อยขึ้นนะเนี่ยอ่ะใครอยากตอบลงไปตอบก็ได้ตอบกันเยอะๆเลยนะคนเดียวเท่านั้นที่เป็นผู้โชคดีเอาล่ะไปดูกันดีกว่าใครอยากได้ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน Robux รางวัลที่หนึ่งแบบฟรีๆบ้างแอปที่มีผู้ใช้กว่า ห้า ล้านเกมเมอร์หาตี้เล่นเกมล่าสุดตอนนี้มีกิจกรรมด้วยเป็นกิจกรรมของเกม Roblox และมีรางวัลให้ หก รางวัล รางวัลที่หนึ่ง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน Robux รางวัลที่สอง หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ Robux รางวัลที่สาม แปดร้อยแปดสิบ Robux รางวัลที่สี่ สี่ร้อยสี่สิบ Robux รางวัลที่ห้า หนึ่งร้อย Robux รางวัลที่หก เป็นรางวัลชมเชยของ Gamingo กติกาง่ายๆก่อนเข้าเกมผู้เล่นจะต้องเลือกรางวัลเกมที่อยากได้ผู้เล่นจะต้องเก็บจิ๊กซอว์ให้ได้ครบทั้งหมดหกชิ้นโดยผ่านการรับจิ๊กซอว์ประจำวันและการทำภารกิจที่กำหนดให้เสร็จใช้เวลานานสุดแค่สองวันก็สามารถต่อจิ๊กซอว์จนสำเร็จได้คนที่ต่อจิ๊กซอว์สำเร็จล้วนได้รับรางวัล หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนทุกคนสามารถต่อจิ๊กซอว์สำเร็จและเปิดรับรางวัลได้สามครั้งภายในเจ็ดวันระยะเวลากิจกรรม สามสิบเอ็ด มีนาคมถึง หก เมษายนเท่านั้นมีฟังก์ชันจับคู่แบบเร็วที่นี่เป็นชุมชนเกม Roblox ที่ใหญ่ที่สุดของไทยสามารถเลือกเกมหาตี้เล่นเกมได้เพียงใช้เวลาแค่สามวินาทีเท่านั้นยังสามารถแชทเสียงระหว่างเล่นเกมได้ด้วยแอปนี้อีเวนขอแนะนำรีบไปดาวน์โหลดแอป Gamingo ที่ Google Play เลยพี่ทิ้งลิงก์เอาไว้ด้านล่างแล้วลงไปกดและดาวน์โหลดได้เลยอ้อแล้วก็อย่าลืมทิ้งห้าดาวกดห้าดาวให้แอปด้วยโอ้ fan art มาก่อนเลยละกันนะเดี๋ยวมันทับกับมีมมันจะดูลำบากอะนะ เจ็บอะเจ็บอะเจ็บคลิปนี้เราจะไปดูมีม Discord ของเราต่อแต่ว่าอีเพอร์ส่งโฆษณาแถมมาให้ แท็กซี่จ้า ไออีป้า
นี่แหละค่ะ
อีป้า
เมื่อก่อนดิฉันก็เป็นคนหนึ่งที่หน้าหนาไร้จิตสำนึกและ
นั่นน่ะไรจิตสำนึกโฆษณานี่มันโฆษณายุคใหม่นี่นะใช้คำที่กระแทกจิตใจได้ขนาดนี้ป้านั่นน่ะไรจิตสำนึก
จนกระทั่งมาใช้ครีมหน้าบาง เลอเมอแรง
ซึ่งเป็นครีมชนิดแรกของโลกที่ลดความหนาของใบหน้าได้อย่างเห็นผล ผมพบว่าสภาพเศรษฐกิจและสังคมที่ย่ำแย่ จึงเป็นผลให้คนสมัยนี้หน้าหนา ไม่ใส่ใจคนอื่น เราจึงโบกแท็กซี่ตัดหน้าคนอื่นในระยะเผาขนได้หน้าตาเฉย
แท็กซี่
จอดรถในที่คนพิการได้อย่างไม่รู้สึกรู้สา
รู้ว่าเขามีแฟนแล้วก็ยังไปอ่อยซะงั้น
โอ้โห โอ้โห
โอ้โหขนาดนั้นเชียว
โอ้ สังคมมันหน้าหนาขนาดนี้
แต่ก็มัน
ที่จอด จอดจอดเบี้ยวด้วย
โคตรน่าเกลียดอะ
กูรีบกูรีบขอแป๊บเดียว
แต่ปัญหานี้จะหมดไปด้วยครีมหน้าบางเลอเมอแรงสารสกัดจากแมลงแพลงก์ตอนใต้ทะเลลึกแสงสื่อกระแสที่ชำรุดถึงกมล
แพลงก์ตอนใต้ทะเลลึก
โอ้โห
สันดาน
เราทดลองกับอาสาสมัคร
แพลงก์ตอนใต้ทะเลลึก
How are you? I am under the water.
ไปไปไปไล่จับแพลงก์ตอนที่ในมหาสมุทรลึกทะเลลึกมา
สิ่งสิ่งนี้จะมาช่วยแก้ปัญหาหน้าหนาในสังคมไทย
จากผิวหน้าที่เคยด้านหนากลับมาบอบบางจนรู้สึกได้ถึงความผิดชอบชั่วดีอีกครั้ง
จากจากหน้าหนาเป็นหน้าบางรู้สึกได้ถึงความผิดชอบชั่วดีอีกครั้ง
ครีมหน้าบางเลอเมอแรงช่วยเผยจิตสำนึกที่ซ่อนเร้นในตัวคุณให้กลับมา
โอปารู้สึกผิดอะไร เฮ้ยหลบให้ก่อน
หน้าบางจน
เออกูไม่จอดแล้ว
ช่วยเหรอ
มันเอาไปมันเอาไปทารถเลยรถวิ่งเลยขับออกไปเลย
เออ
โอ้โหรู้สึกผิดรู้สึกผิด
หน้าบางจนปล่อยวา
อุ้ยมีแฟนแล้วรู้สึกผิดจังเลย
งผัวชาวบ้านใช่ค่ะ
ปล่อยวางผัวชาวบ้าน
หน้ายิ่งบาง
ยิ่งบางก็ยิ่งรู้สึกเหมือนกับถุงยางอนามัยวันทัช
ฮะ
ขนาดคนโฆษณายังฮาเลย
เออถุงยางเกี่ยวอะไรคะ
หน้าหนาเหมือนกันนี่มึง
นั่นนะเหมือนกันนี่มึงทาเดี๋ยวนี้
ใช่เลย
แล้วหมอจะรู้สึกถึงความผิดชอบช่วยดีค่ะได้เลยครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ฮิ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 หน้าหนาเป็นหน้าบางรู้สึกได้ถึงความผิดชอบชั่วดี
หน้าใสด้วย
เอกดีหวาดกลัวว้ายสงครามทำไมมันมีแต่สงครามใน Discord ทำไมสงครามเต็มไปหมดเลยทำไม Discord สมัยก่อนมันมีแต่ปืนและสงครามรถเล็กไม่สามารถสัญจรได้ครับ
รถเล็กไม่สามารถสัญ
เฮ้ยจะมาโฟกัสกูทำไมกูจะขับรถพี่จะเล็กแต่ใจพี่ใหญ่ผมตอนหกขวบกินเหล้าทำไม เหล้ามันไม่ดีต่อไปผมจะไม่กินเหล้าผมตอนอายุสิบเจ็ดขวบอ้าวปีใหม่แล้วเว้ยฉลองดีวะเมาไม่เมาไม่เลิกไอ้เส
เวลาผ่านไปคนเราก็เปลี่ยนไป
แล้วนายก็จะเปลี่ยนไปเป็นอย่างนี้
อะไรอะกลายเป็นแมวน้ำเหรอ
อ่า นี่คือความรู้สึกที่เจ็บมากกว่าโดนแฟนทิ้ง
เจ็บปวดเจ็บปวดเหลือเกิน
เกิดอะไรขึ้นกับกล่องไก่ของผม
เฮ้ยทำไมมันหลุดอย่างนั้น กินได้อย่างเดียวคือมันบด
จะมันบด
พนักงานครับเอ๊ะหนูไม่ออกมาแล้วไม่มีงานทำอ่ะ
เฮ้ยเอ็กดี
เค เอฟ ซี เอ็กดีไม่หมายแท้วันนี้มันบอกว่ามันปวดหูไปนอนเฮ้ยจะตายไปแล้วอย่าตามมาหลอกหลอนกันอีกเหรอ
ตายห่าไปแล้วยังจะตามมาหลอกหลอนกันอีก
เฮ้ยหรือว่า เอ็ก ดี หนีไปถ่ายโฆษณา เค เอฟ ซี
วิชาที่ยากที่สุดคณิตวิทย์ มันไม่เท่าประวัติกับสังคมหรอกนะเว้ย
ปวดหัวเลย
แต่ส่วนตัว <laughs> ส่วนตัวว่าคณิตวิทย์ยากกว่านะมันไม่มีอะไรเข้าหัวเลยเป็นคณิตเลขมันไม่เข้ามันไม่เข้าหูขวามันไม่เข้าอะไรเลยมันไม่เข้าอะไรทั้งนั้นของร่างกายทั้งส่วนร่างกายเลยมันไม่รับเป็นสมอง <laughs> มันไม่ใช่ว่ามันเรียนไม่รู้เรื่องมันมันไม่รับเป็นสมองอะ
อะไรอ่ะ คืออะไรขึ้นอะ
พี่กินอะไรเข้าไปอะตูดแตกตายแล้ว ถังขี้ทุบตัวยังแตกเลยดูดิ อ๋อ
อะไรอ่ะคืออะไรอ่ะ
มันคืออะไร
ไปค้นหาเอเลี่ยนกันเถอะเย้ยมันเกาะไม่ได้ยังไงวะ
นั่นดิเออไม่ไหม้เหรอวะ
แล้วมันออกชั้นบรรยากาศนะเว้ย ดอกไม้วันวาเลนไทน์
ทำไมดอกไม้มันทางแปลก
พิษสุนัขบ้า โอ้ไปกันต่อดีกว่าเมื่อพูดถึงพุ่มไม้กินคนเฮ้ยต้นไม้กินคน
ๆอะไรนะ
แล้วก็ผลักไปมึงผลักทำไมเยอะเลยเยอะเลยตัวเสือคลิกชันสิเออนาทีจ้า
นี่คือแข่งกันใช่ไหม
มีปัญหาอะไรวะอึ่งเอ็กไปอันนี้อึ่งดีไปกำลังมารวมตัว ก็เป็นกลายเป็นอึ่งเอ็กดี
อีก
สลดกลุ่มนักเรียนชายสิบนายได้ทำการลุมโทรมเพื่อนชายจนต้องร้องขอชีวิต เฮ้ย คอสเพย์โคตรแจ่มเลยเพื่อนถ้าเป็นผู้หญิงนี่กูไม่กล้าทำอย่างนี้นะแต่กูรู้ว่ามึงเป็นผู้ชายเพราะฉะนั้นกูจะทำถูอะไรอะ
โอ้โห
อะไรวะเนี่ย
เฮ้ย เออกาไปอะไรไปแล้ว
บ้าเลย
ติดไกลไปอะไรไปแล้ว
ติดไปเลย เข้าท่าได้แล้วโอ้แรงแรงควายแรงช้างหรือไงโอ้ยควายกับช้างแล้วพี่มันน้อยเกินไป พี่ใช้แรงโน้มถ่วงไอ้น้องการบุรุษกล้ามตูดลงสนามแล้วเมื่อการนี้ถูกส่งเข้าไปเขาจะปกป้องมึงจากคน และเจ้าที่ล่าสุดที่เอ่ออีเวนต์คนที่เห็นคือพวกเขาอยู่ในกล่องตุ๊กตานะ
ตอนนี้เขาน่าจะว่างจัด
แล้วตอนนี้เราก็ไม่รู้ว่าไปอยู่ไหนล่าสุดเห็นอยู่ในกล่องตุ๊กตาเมื่อครูเล่นมุกกากๆแล้วคุณก็แกล้งหัวเราะเพื่อไม่ให้ครูเสียหน้าการกระทำ กินได้ไงอะครู โคตรหาเลยครูความคิด หน้า หน้าความคิดมันสวนทางกันเหลือเกินเมื่อเย็นฝนตกหนักส่งผลให้องค์ชายสีสิ้นพระชน
ใช่สิตายแล้ว
เมื่อมีองค์ชายสีตาย เอาไม่ได้ละร้านกู แล้วกูจะทำมาหากินยังไงองค์ชายสี่กูสิ้นพระชนแล้วถังแก๊สยังอยู่ กูกำลังโดนทำพิธีกรรมอยู่กำลังโดนถอดวิญญาณช่วยกูด้วยเอาละนักเรียนวันนี้ วันนี้เราจะมาเรียน รู้เรื่องเกี่ยวกับอียิปต์โบราณ
พูดอะไรเนี่ยน่าเบื่อจังเลย
อียิปต์โบราณเหรอ อย่างนี้ใช่ไหมครับครู
ชอบชอบ
เจ้าท่ามันดูท่ามันดิ
ชอบ
อียิปต์อะ
อียิปต์
เจ้าไอ้คนซ้ายอะ
ผมตื่นเต้นมากเลยครับครูครูอธิบายเมื่อเพื่อนอธิบายโอ้ย
มันตรงดิ่ง
โอ้เข้าใจง่ายไม่ครูอธิบายมันซับซ้อนจังเลยวะถ้าคุณเป็นแฟนโจโจตัวจริงจะเข้าใจรูปนี้
ง่าย
อะไรกันนะ การ์ดใหม่กล้ามตูดตัวพ่อเมื่อลงการ์ดบุรุษกล้ามตูดคูณสองมันจะกลายเป็นตัวพ่อ ไอ้นี่คือการที่อัปเกรดจากไอ้พวกข้างบนเป็นตัวนี้ไหมกล้ามตูดสามคนรวมตัวกันเป็นไอ้นี่เหรอ
ฟิวชั่นนะ
รวมรวมร่างกันนะ
โอ้โห
โอ้ยแล็บโทซะหน่อยสิ่งที่คุณไม่มีทางได้เห็นในชีวิตจริงไซเลนเงือกสุดสวยมังแก้วสุดน่ากลัวสัตว์ดึกดำบรรพ์อย่างทีเร็กเราชอบเกย์อะ เป็นแฟนกันนะ
ความรัก
ยังมีคนบอกงี้บ้างจัง
กินร้องด้วยความเจ็บปวด
มันต้องล้อเลียนไอ้กราฟิกแน่เลยวะ
โห มีวาเกเลียน
อื้อหือ
โอ้โอ้เพลงอะไรเนี่ยโอ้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 ยโอ้ยโอ้โจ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 วอล์ก เฮ้ยเพื่อนหลวงพี่สัมผัสได้ลมมันแรงมากโอ้โห
ไอ้อีเธอ
โอ้ ลูกเจ้าทองอเมริกาไปปักเลย
อะไรอะอะไรอะ อะไรอะ
งำอะไร กราฟิกไทยรัฐทีวีไม่น้อยหน้าใคร
อะไรอะ
เดี๋ยวภาพสุดท้ายก่อนที่เราจะไม่เห็นเขาอีกในเออการตายแบบเรียกเคียม <laughs> ช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยกูยอมเลยปัจจุบันก็ยังวนลูปอยู่ตายเกิดตายเกิดอยู่อย่างนั้นผู้หญิงเป็นเพศที่เบาบางและนี่ก็คือผู้หญิงที่ห้องของข้าพเจ้า
น่าทรมานนะ มึงยังไปไรสัตว์คนกูอยู่นั่นแหละไอ้
มันไม่จริงอยากเล่นกีตาร์เป็นไว้จีบเธอแต่คงต้องเล่นยาโชว์ให้เธอไปก่อนเพราะมันดีดเหมือนกัน แล้วหน้าเป็นโคตรเมายา
ได้คนได้อะ
อู้ ผมอายุสิบห้าสูงแค่ร้อยเจ็ดสิบห้าเตี้ยไหมครับ
โอ้โห
บ้านมันเป็นเป๋เลย
มึงอยู่ศูนย์ฝึกยีราฟแหละสูงร้อยเจ็ดสิบห้าแต่เตี้ยที่สุดในห้องอะนี่ร้อยเจ็ดสิบห้านี่เตี้ยสุดในห้องอะไอ้พวกที่เหลือน่าจะเป็นไอ้พวกอีฟาโลแล้วเว้ยแก๊งอื่นเหมือนยากุซ่าแก๊งกูไม่บ้าก็ปัญญาอ่อนไอ้น่าจะต่อจากข้างบนไอ้เมายานี่ไงนี่ไงหลังโดบยาไปต่อจากข้างบนไป โอ้ย มึงตบกูเหรอกูทำให้มึงหายไป เอ้ยนะโอ้โห กูไปละ
คือคนไอ้คนนั้นโดนแบบมันรับกรรมเต็ม
ไอ้คนไม่รู้เรื่องไอ้คนตบไปละ ถ้าเดินพี่แกโคตรเจ๋งเลยว่ะ ถ้าเดินโคตรจ้าบเลยว่ะ
Good job.